อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจเพราะเรายังอยู่กันใน channel เดิม ซึ่งก็จะเป็นการพูดถึงตัวละครและนิยายที่ผมได้เคยอ่านผ่านตาไปแล้ว ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากผมทิ้งมันไว้ที่ไหดองเป็นระยะหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆก็ขอดูตามสภาพการเงินก่อนนะครับ และถ้ามีคอมเมนต์ไหนมากๆก็จะขอพิจารณางบการเงินแล้วก็ทำให้ก็แล้วกันนะ อันนี้จะเป็นการเปิดประเดิมด้วยตัวละครจากเรื่องสารพัดปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์ขี้จุ๊ซึ่งเป็นนิยายของอนิแม็กส่วนอนิเมะก็สามารถดูได้ในบิลิบิลินั่นแหละนะ ตัวละครที่จะขอประเดิมเป็นตัวแรกก็จะเป็น สาวน้อยผู้มักจะเรียกตัวว่าเป็นสาวงามในรอบ หนึ่งร้อย ล้านปี แวมไพร์สาวน้อยที่มักจะโม้ว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า และนามนั้นก็คือ Terakomari Gandezblood Terakomari Gandezblood หรือที่มักจะเรียกกันว่าโคมาริน ตัวเธอเป็นตัวเอกของซีรีส์นี้เลยทีเดียว เจ้าตัวนั้นเป็นสาวน้อยเผ่าพันธุ์แวมไพร์ อาชีพแรกเริ่มของตัวน้องก็คือฮิกิโคโมริ กับแต่งนิยายโรแมนติกที่ยังไม่เคยได้รับการตีพิมพ์ และในส่วนอาชีพปัจจุบันก็คือแม่ทัพของกองพลที่เจ็ด ในส่วนของนิสัยของเธอ โคมารินั้นเป็นสาวน้อยที่มีนิสัยเหมือนเด็ก ขี้ขลาด ขี้กลัว หลงตัวเอง แต่ก็เป็นพวกที่ตามน้ำได้เก่งมาก ซึ่งนิสัยของเจ้าตัวนั้นเป็นตัวอย่างของแวมไพร์ที่ค่อนข้างพาเราพากอ และสิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดสำหรับเธอคนนี้กับแวมไพร์ตามปกติก็คือ เธอเป็นคนที่รักสงบและก็อ่อนโยน ในส่วนที่ Terakomari นั้นเกลียดมากที่สุดก็คือการเจ็บตัวและก็การตาย ถึงการตายในโลกของเธอนั้นมันจะเวียนว่ายตายเกิดได้เหมือน continue ในเกมก็ตาม แต่ตัวเธอก็ยังกลัวมันอยู่ดี แล้วก็ไม่ใช่กลัวแบบคนทั่วไปด้วย เธอกลัวมันแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าถ้ารู้ว่าตัวเองต้องตายแล้วนี่คือขาสั่นพับๆเลย ในส่วนของทักษะทางด้านร่างกาย โคมาริมีความสามารถทางด้านร่างกายที่ต่ำกว่าคนทั่วไปมาก ซึ่งถ้าเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าแล้วมันก็น้อยกว่านั้นอีก คนรอบข้างได้วิเคราะห์ไว้ว่านั่นเพราะเธอไม่ดื่มเลือด ก็เลยเติบโตไม่สมวัยของพวกแวมไพร์ และอันที่จริงนั้นมันเกิดจากตัวโคมาริกินเลือดไม่ได้ต่างหาก และเมื่อพื้นฐานมันไม่ดี ดังนั้นมันจึงทำให้ทักษะการต่อสู้ของเธอจึงไม่เอาอ่าไปด้วย และนอกจากนั้นตัวเธอยังไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย ซึ่งการใช้งานเวทมนต์ใดๆนั้น ตัวเธอต้องใช้งานเวทมนต์ผ่านหินเวทมนต์เอา และในส่วนอื่นๆนั้น โคมาริจัดว่าเป็นสาวน้อยที่มีโชคค่อนข้างดีเลยทีเดียว แถมยังเป็นพวกที่ดวงแข็งอย่างมากด้วย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอมักจะมีลูกฟลุกที่ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเธอนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอยู่บ่อยๆ ในส่วนความสามารถเฉพาะตัวของเธอนั้น ในโลกของเธอนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วอยู่ มันเป็นความสามารถที่หายากที่น้อยคนนักที่จะสามารถมีมันได้ ว่ากันว่าความสามารถนี้มันจะสะท้อนตัวตนจริงๆของเจ้าของออกมา ซึ่งการครอบครองมันนั้นจำเป็นต้องมีแต้มบุญที่มากพอด้วย ในแต่ละบุคคลนั้นการปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วมันย่อมไม่เหมือนกันทางคุณสมบัติและเงื่อนไขการใช้งาน โดยมันจะเป็นการอ้างอิงจากเผ่าพันธุ์ที่เป็นต้นกำเนิด และถึงจะเป็นปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วที่อ่อนแอเพียงไร หากรู้จักการใช้งานมัน มันก็สามารถใช้งานประโยชน์ได้ ในส่วนของปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วของโคมาริจะมีชื่อว่าความเวทนาสีชาติอันโดดเดี่ยว เป็นหนึ่งในความสามารถที่หายากในหมู่ผู้ที่มีปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วด้วยกัน trigger ในการใช้งานของมันก็คือการดื่มเลือด จะมากหรือจะน้อยก็ได้ แต่ขอแค่ว่ามันไม่ใช่เลือดของตัวเอง หลังจากที่มันทำงาน มันจะเพิ่มศักยภาพทั้งด้านร่างกายให้กับโคมาริ แต่ในส่วนนี้มันก็เป็นความสามารถแค่เบื้องต้นเท่านั้น ในส่วนความสามารถหลักจริงๆของมันนั้นจะเป็นการดึงเอาความสามารถของเผ่าพันธุ์ที่เป็นเจ้าของเลือดที่โคมาริดื่มมาใช้ ในเนื้อเรื่องจนถึงเล่มสี่นั้นจะมีการบอกมาแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง เช่น หากดื่มเลือดของแวมไพร์จะได้ความสามารถทางด้านการใช้เวทมนต์ หากดื่มเลือดของเผ่ามณีคามจะได้ร่างกายที่แข็งแกร่ง และเวทมนต์น้ำแข็งบางชนิด หากเป็นเลือดของเผ่าผู้พิชิตจะได้ความสามารถทางด้านร่างกายและวิชาดาบ และเผ่าวิญญาณสงบจะเป็นความสามารถในการควบคุมเวลา ส่วนที่จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งหลังจากใช้ปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วของเธอนั้นก็คือนิสัย โคมาริในภาวะปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วนั้น จะมีนิสัยที่เยือกเย็นและเหี้ยมโหด ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมองดูผู้อื่นด้วยความเวทนาด้วย เอาจริงๆแล้วการใช้ปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วนั้นมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป เพราะถ้ามันดีมากหลายๆคนก็คงจะใช้มันตลอดเวลาไปแล้ว และการปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วที่ทรงพลังนั้น มันก็มักจะมีข้อจำกัดและค่าใช้จ่ายที่สูงเสมอ มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้การใช้งานของแต่ละคนนั้นมันมีค่าใช้จ่ายในการใช้งานไม่เท่ากันด้วย ในส่วนของโคมารินั้นทันทีที่มันจบการใช้งานแล้ว โคมาริจะจำอะไรไม่ได้ในช่วงที่มันถูกเปิดใช้งาน และก็จะมีอาการบาดเจ็บร่วมด้วย ดังนั้นตัวเธอจึงเป็นขาประจำที่เที่ยวไปเที่ยวมาที่โรงพยาบาลบ่อยมาก ข้อเสียข้อที่สองก็คือ ในระหว่างที่ใช้งานนั้น หากผู้ใช้ปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วได้รับอาการบาดเจ็บ ร่างกายจะไม่ได้รับการรักษาจากแก่นแท้ของเวทมนต์ ซึ่งตามปกติแล้วประชาชนในโลกของเธอนั้นจะได้รับการรักษาโดยอัตโนมัติ หากบาดเจ็บหรือตายในอาณาจักรของตัวเอง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าตอนที่ใช้ปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วอยู่ ถ้าบาดเจ็บก็ต้องปฐมพยาบาลตามปกติ หรือใช้เวทมนต์รักษาเอา และหากได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตายได้เหมือนกัน และก็จะเป็นการตายแบบถาวรเลย ทางด้านความสัมพันธ์กับคนที่เธอสนิทด้วย ครอบครัวของเธอมีลูกทั้งหมดสี่คน เป็นผู้หญิงสาม เป็นชายหนึ่ง เธอเป็นลูกคนที่สาม ในครอบครัวนั้นตัวเธอจะสนิทกับคุณพ่อมากที่สุด เพราะคุณพ่อของเธอเป็นคุณพ่อจอมสปอยที่มักจะตามใจลูกสาวอย่างโคมาริอยู่เสมอ ส่วนน้องสาวก็มีความสัมพันธ์มากกว่าพี่สาวและพี่ชาย แต่ก็มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องน้อยมาก ในส่วนของวิลเฮลหรือวิล วิลเนี่ยเป็น maid ประจำตัวของโคมาริ ใต้พูดเธอผู้นี้คือ maid สารพัดประโยชน์ที่ทำงานได้ตั้งแต่งานบ้านงานเรือน จนถึงการ support ในฐานะผู้ช่วยแม่ทัพ งานหลักๆของเธอคือการดูแลการใช้ชีวิตประจำวันของโคมาริ อย่างไรก็ตาม เธอผู้นี้ถือว่าเป็นสาวน้อยภัยสังคมคนหนึ่ง เพราะไม่ว่าโคมาริจะไปไหน เธอผู้นี้ก็มักจะติดตามไปเป็นเหมือนเงาตามตัว ตรงไหนที่แทรกเข้าไปได้ สำหรับ maid คนนี้ก็ทำหมด และถ้าแอบไปนอนข้างๆได้ ตัวเธอก็ทำเช่นกัน วิวนั้นถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่สาวน้อยสวยใสไร้สติ เพราะเพียงแค่มันทำให้โคมารินั้นปลอดภัย วิวนั้นไม่เคยสนวิธีการ และเธอก็เป็นพวกที่ไม่แคร์เรื่องเกียรติหรือศักดิ์ศรีใดๆทั้งนั้น ซึ่งมันก็มักจะทำให้โคมาริโดนเพ่งเล็งมากกว่าเดิม สิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับ mage ที่ชื่อว่าวิวนั้น นอกจากเธอจะเป็น mage แล้ว เธอยังมียศร้อยโทพิเศษขั้นที่สามด้วย แต่ถึงเธอจะมีทั้งเงินเดือนจากการเป็น mage หรือเงินเดือนในฐานะทหารภายใต้สังกัดของจักรวรรดิมูนไนท์ก็ตาม แต่เงินเดือนของเธอมักจะไม่เหลือ นั่นก็เพราะว่าเธอแอบเอาเงินเดือนของเธอมาปรนเปรอให้กับนายหญิงของเธอนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้กว่าที่โคมาริจะรู้ตัวนั้น เธอก็ไม่รู้ว่าจะคืนให้วิวยังไงดีแล้ว แต่ถ้าถามถึงวิธีการนั้นวิวก็มักจะบอกว่าจ่ายคืนด้วยร่างกายก็ได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นคำพูดสมกับเป็นคุณ mage ภัยสังคมจริงๆ ในส่วนของจักรพรรดินีของจักรวรรดิมูนไนท์นั้นสำหรับเธอคนนี้นั้นเป็นเพื่อนของแม่ของโคมาริ ในส่วนของตำแหน่งจักรพรรดินั้นมันเป็นตำแหน่งที่สามารถได้มาโดยการท้าชิง ดังนั้นหากใครอยากจะเป็นก็เป็นแค่หนึ่งในเจ็ดสวรรค์สีชาติให้ได้ก่อน จากนั้นก็เอาชนะจักรพรรดิคนก่อนให้ได้ และเนื่องจากเธอเป็นเพื่อนของแม่โคมาริ เธอจึงเอ็นดูโคมาริมากเป็นพิเศษ และนอกจากนั้นเจ้าตัวยังตั้งความหวังกับคนที่เหมือนหลานสาวคนนี้ไว้มากซะด้วย แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันมีภัยสังคมเต็มไปหมด จักรพรรดินีผู้นี้ก็เช่นเดียวกัน สำหรับเธอผู้มีความชื่นชอบในของน่ารักน่ารักอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสให้ลวนลามได้ เธอคนนี้ก็ทำหมดนั่นแหละ ในส่วนของลูกน้องหรือลูกสมุนของเธอนั้น ซึ่งก็คือกองพลที่เจ็ด ถึงจะเรียกว่ากองพล แต่กองพลนี้ก็คือกลุ่มทหารที่ค่อนข้างขาดวินัย ไร้สมอง ก้าวร้าว และป่าเถื่อน คนกลุ่มนี้เป็นทหารที่มากฝีมือ ที่เคารพบูชาแต่ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้น แล้วดูหน้ามันแต่ละคนสิ โคตรเถื่อน แต่ถึงจะมองว่าเป็นคนเถื่อน แต่พวกนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่มีความจริงใจมาก เพราะถ้ามันรักมันก็จะบอกว่ารัก ถ้าเกลียดพวกมันก็จะบอกว่าเกลียด และสำหรับนายหญิงของพวกมันนั้น พวกมันก็ถือว่าระดับขึ้นหิ้งเลยทีเดียว งานอดิเรกของไอ้พวกนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ อย่างแรกคือการฆ่า ซึ่งก็ไม่เกี่ยงว่ามันจะเป็นใครนั่นรวมถึงพวกเดียวกันด้วย การต่อสู้และฆ่ากันของเจ้าพวกนี้นั้น ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือ มันมีจำนวนเท่ากับมื้ออาหารที่พวกมันกิน แต่ทุกครั้งที่ตายหลังจากการต่อสู้กันเองนั้น ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าเจ้าพวกนี้จะมีพัฒนาการทางสติปัญญาที่ดีขึ้นเลย นั่นเลยทำให้ในบางครั้งนั้นโคมาริเกิดปัญหาจากการขาดแคลนบุคลากร นั่นก็เพราะว่าก่อนที่จะออกรบจริงนั้น พวกมันตายไปแล้วกว่าครึ่งนั่นเอง ในส่วนงานอดิเรกจากที่สองของเจ้าพวกนี้ก็คือการซิมนายหญิงของพวกมัน สำหรับพวกมันแล้วนายหญิงโคมารินก็คือไอดอลของพวกมัน ซึ่งความเป็นติ่งของเจ้าพวกนี้ก็ถือว่าไม่ได้น้อยกว่าวิวที่เป็น mage ประจำตัวสักเท่าไหร่ และพวกมันจะไม่พอใจมาก หากได้ยินว่านายหญิงนั้นโดนดูถูก และนั่นก็เคยทำให้เจ้าพวกนี้ก่อเรื่องวิวาทกับหน่วยอื่นอยู่เหมือนกัน Terakomari นั้นเป็นสาวน้อยแวมไพร์ที่มีปัญหากับการใช้ชีวิตของตัวเองมาก นั่นก็เพราะว่ารอบๆตัวนั้นมักจะมองว่าตัวเธอนั้นใช้เส้นสายในการเป็นแม่ทัพ จะหนีก็ไม่ได้เพราะถ้าไม่ทำงานก็จะโดนระเบิดตาย โคมาริในร่างปกติก็เลยพยายามแถว่าตัวเธอนั้นแข็งแกร่งเหี้ยมโหดดุดัน นั่นก็เพราะว่าตัวเธอคิดไปเองว่าถ้าแสดงความอ่อนแอให้เห็นเจ้าพวกนี้มันจะมาจ้วงพุงเธอสักวันหนึ่ง ซ้ำร้ายปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วนั้นตัวเธอกลับไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของมันเลยด้วยซ้ำและก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเธอมีและต่อให้มีหลักฐานแน่นแค่ไหนตัวเธอก็ไม่เชื่อนั่นก็เพราะว่าตัวเธอเชื่อว่าตัวเองไร้พลังอยู่เสมอคนที่รู้ว่าโคมารินั้นมีปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วจึงมีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นซึ่งมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้มีเลือดปะปนในอาหารของโคมาริเหตุการณ์นั้นทำให้โคมาริปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วแบบควบคุมไม่ได้และมันก็ทำให้ครอบครัวของเธอตุยหมดเพราะงั้นเพื่อเลี่ยงการตายโง่ๆทางคุณพ่อก็เลยใช้เวทมนต์สะกดจิตให้โคมาริเกลียดการดื่มเลือดไปซะนั่นก็เพื่อสวัสดิการในการมีชีวิตอยู่และก็เพื่อไม่ให้คนนอกรู้ด้วยว่าโคเทมาริมีปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วที่แสนจะอันตราย และการที่โคมาริไม่เคยจดจำเรื่องราวหลังจากใช้การปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วได้นั้นก็อาจจะมาจากสาเหตุนี้อันที่จริงการปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วของโคมารินั้นจะอยู่ในกลุ่มที่ควบคุมไม่ได้เพราะหากเกิดเหตุการณ์ที่เลือดเข้าปากเธอแล้วเธอใส่หมดไม่สนว่าเป็นลูกใคร และนั่นก็ทำให้เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โรงเรียนของจักรวรรดิมูนไนท์ด้วยโดยเหตุการณ์นี้มีการปกปิดความเป็นจริงโดยการโยนความผิดให้กับทางมิลลิเซนต์ไปว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ที่ทำการสังหารหมู่อันที่จริงเราจะบอกว่าตัวเธอนั้นเป็นเหยื่อก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะเรื่องในตอนนั้นเกิดจากตอนที่เธอกับกลุ่มเพื่อนนั้นไปลงมือทำร้ายวิวก่อนซึ่งพอโคมาริมาขอให้หยุดพวกเธอกลับไม่หยุดจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เลือดเข้าปากโคมาริเข้าผลจากเหตุการณ์นั้นก็คือไปเกิดใหม่เกือบทั้งโรงเรียนซึ่งก็นับว่ายังมีแต้มบุญอยู่บ้างนั่นก็เพราะว่าการตายของพวกเขานั้นมันมีจุด save ให้แม้ว่ามันจะต้องแลกกับภาพก่อนตายที่มาตามหลอกหลอนอยู่บ้างก็ตามทีและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ยิ่งต้องไม่ให้โคมาริรู้เด็ดขาดว่าตัวเธอสามารถปลดปล่อยแก่นแท้สุดขั้วได้และว่ากันว่าการที่เธอโดนสะกดจิตให้เกลียดการดื่มเลือดนี่แหละที่ทำให้ร่างกายของเธอเล็กจิ๋วแล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่แข็งแรงมาจนถึงปัจจุบันซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะพยายามชดเชยด้วยการดื่มนมแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เพียงพอสำหรับการชดเชยเรื่องนี้ในส่วนของเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องนั้นส่วนใหญ่มันจะโฟกัสไปที่ตัวเธอเพราะยังไงซะตัวเธอก็เป็นตัวเอกนี่เนาะ โอเคก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้โปรเจกต์นี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยล่ะเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับซึ่งโปรเจกต์แบบนี้ก็อาจจะเขียนมาช้าหน่อยเนาะเพราะมันจะต้องไปเรียบเรียงจากตัวนิยาย โอเคก็เอาไว้แค่นี้แหละเอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีจ้า